ผมเชื่อว่านะครับหลายคนก็อาจจะสงสัยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราเข้ามาลงทุนในตลาดหุ้นนะครับเราซื้อหุ้นดีแล้วแบบถือแบบยาวๆเนี่ยพอผ่านมา 1 ปีเนี่ยเราจะได้ผลตอบแทนกลับมาประมาณเท่าไหร่นะครับวันนี้ผมก็มี case study นะครับเป็นตัวอย่างแล้วกันเรียกว่าเป็นอันนี้เป็นพอร์ตการลงทุนของครอบครัวผมนะครับที่เป็นพอร์ตการลงทุนที่แย่ที่สุดนะครับโดยที่ผมได้เอากรอบเวลานะครับมาเทียบก็คือตั้งแต่โควิดนะครับมีนา 2020 นะครับจนมาถึงปัจจุบันนะครับก็คือประมาณเดือน 7 ที่ผ่านมานะครับก็ต้องบอกแบบนี้ครับว่าตรงนี้คือเส้นกราฟนะครับคือ NAV ของพอร์ตหรือว่าเป็นค่าเฉลี่ยของพอร์ตที่แบบมีการเติบโตขึ้นอะไรยังไงเท่าไหร่นะครับก็อยากให้ดูนะครับอันดับแรกอยากให้ดูตรงนี้ก่อนว่าตรงในส่วนของเส้นกราฟด้านล่างนะครับที่เราเห็นเนี่ยนะครับมันก็จะมีเป็น SET Index นะครับ SET 50 Index แล้วก็ SET 100 Index นะครับก็แยกตามสีไปนะสีเหลืองนะครับสีฟ้าแล้วก็สีเขียวนะครับกราฟตรงนี้นะครับมันทำให้เราเห็นเลยครับว่าถ้าเราลงทุนตามเซ็ต50หรือว่าเซ็ต100นะครับผลตอบแทนที่ออกมาจะเป็นอย่างไรนะครับก็คืออย่างเงี้ยเราเห็นได้เลยนะถ้าเราเริ่มลงทุนนะครับตอนมีนา 2020 นะครับจนมาถึงกรกฎานะครับหรือเดือน7เนี่ย2021นะครับผ่านมาประมาณสัก1ปีกับ4เดือนแถวๆนี้นะครับถ้าเรากระจายลงทุนในหุ้นนะครับ50ตัวแรกก็คือเซ็ต50นี่แหละนะในปริมาณที่เท่าๆกันนะครับผลตอบแทนของเราออกมาเนี่ยจะประมาณ 2.72% นะครับ ในขณะที่ถ้าเรากระจายลงทุนหุ้น100ตัวเลยแบบเราไม่เลือกอะไรเลยนะเรากระจายลงทุนหุ้น100ตัวเลยเนี่ยเราจะพบว่าเราจะได้ผลตอบแทนกลับมาตัว SET 100 Index เนี่ยครับคือ 7.1% เห็นไหม นั่นหมายความว่า1ปีผ่านมาถ้าเราลงเซ็ต50เราจะโตประมาณ 2% นะครับถ้าเราลงเซ็ต100เราจะโตประมาณ 7% แต่ตัว SET Index หรือว่าตัวดัชนีที่เราคุยกันแบบตอนนี้900จุดตอนนี้ 1,500 จุดตอนนี้ 1,600 จุดอะไรแบบนี้ก็คือตัว SET Index ที่เป็นเส้นสีส้มนะครับก็คือตั้งแต่มีนาจนถึงปัจจุบันเนี่ยโตขึ้นมาประมาณ 14.95% นะครับทีนี้ต้องบอกแบบนี้ครับว่าการที่เราจะได้ผลตอบแทนเท่าไหร่มันขึ้นอยู่กับหุ้นที่เราเลือกลงทุนด้วยนะครับแต่ในภาพนี้เราจะเห็นเส้นกราฟอีก2เส้นถูกไหมคือเส้นบนที่เป็นเส้นแบบสีม่วงเข้มนะครับกับสีแบบออกแดงๆเลือดหมูนิดนึงนะครับ2เส้นนั้นน่ะก็จะเป็นกราฟในส่วนของพอร์ตการลงทุนของครอบครัวผมอันนี้นะที่อันนี้เป็นพอร์ตที่แย่ที่สุดแล้วนะที่เติบโตขึ้นมาก็คือประมาณเส้นสีแดงเนี่ยคือ การเติบโตของพอร์ตประมาณ 58% สีม่วงคือการเติบโตของพอร์ตบวกกับปันผลด้วยมันจะประมาณ 65.99% คำถามคือว่า แล้วทำไมระยะเวลา 1 ปีที่ผ่านมาทำไม SET Index เนี่ยโตแค่ 14% นะครับหรือว่าเราลงทุนเซ็ต50เซ็ต100เนี่ยโตแค่ 2% กับ 7% แต่ทำไมพอร์ตของครอบครัวผมถึงเติบโตได้ถึง 50 กว่าเปอร์เซ็นต์หรือเกือบ 60% เลยด้วยซ้ำนะครับภายในระยะเวลาแค่ 1 ปีกับ 4 เดือนเท่านั้นเองนะครับผมต้องบอกแบบนี้ครับว่าเพราะว่าผมไม่ได้เลือกลงทุนในหุ้นเซ็ต100เท่านั้น นึกออกไหมเพราะอะไรเพราะถ้าผมเลือกลงทุนในหุ้นเซ็ตร้อยแบบเดียวกันเลือกแต่หุ้นเซ็ตร้อยในการลงทุน performance ของพอร์ตเนี่ยนะครับมันก็จะออกไปใกล้ๆกับเส้นสีเขียวจะไม่ใช่เส้นสีแดงหรือสีม่วงเลย นะครับแต่เนื่องจากว่าณวันนั้นที่ผมเลือกในการลงทุนให้กับครอบครัวเนี่ย ผมพบว่าหุ้นที่น่าลงทุนไม่ใช่หุ้นขนาดใหญ่นะครับไม่ใช่หุ้นเซ็ตในเซ็ต50หรือไม่ใช่หุ้นในเซ็ตร้อยตัวแรกของตลาดหลักทรัพย์นะครับแต่มันคือหุ้นขนาดกลางและขนาดเล็กที่มันน่าลงทุนมากกว่าที่มันคุ้มลงทุนมากกว่า ซึ่งต้องบอกแบบนี้ ในตลาดหุ้นไทยอ่ะมีหุ้นทั้งหมด750กว่าตัวนะครับ แต่วันนี้ถ้าเราไป pick up ลงทุนแค่100ตัวแล้วยังเหลืออีก650ตัวที่เราไม่ได้เลือกลงทุนน่ะหุ้นบางตัวเราอาจจะไม่รู้จักชื่อมันเลยซะด้วยซ้ำนั่นเลยครับมันเลยทำให้ ผลตอบแทนของเราอ่ะไม่ดีเท่าที่ควร นะครับถ้าวันนี้ใครลงทุนแต่หุ้นรู้จักหุ้นที่แบบเป็นแบรนด์ดังๆนะครับที่พูดมาก็รู้ว่าคือบริษัทอะไรแบบนี้ มันก็จะสะท้อนให้เราเห็นเลยครับว่าช่วงที่ผ่านมาพอร์ตการลงทุนของเราก็จะเติบโตได้ไม่ดีนะถ้าเราเลือกลงทุนแต่เซ็ต50หรือเซ็ต100แต่พอร์ตการลงทุนของผมอันนี้เติบโตขึ้นมาได้50กว่าเปอร์เซ็นต์เกือบ 60% เนี่ยภายในระยะเวลาแค่1ปีกับ4เดือนเท่านั้นเนี่ยเป็นเพราะว่าเราเลือกลงทุนได้ถูกจุดมากยิ่งขึ้น ถูกไหมครับเราเลือกหุ้นที่ต่ำกว่ามูลค่ามีปันผลสูงๆกิจการแข็งแกร่งมีโอกาสเติบโตนั่นแหละครับมันถึงจะทำให้พอร์ตการลงทุนของเราเนี่ยเติบโตได้มากกว่า 10% ต่อปี พอเห็นภาพไหมครับว่าทำไมผมถึงกล้าที่จะบอกพวกเราว่าถ้าเราลงทุนหุ้นแบบปกติอะลงทุนกองทุนรวมหรือลงทุนในเซ็ต50เซ็ต100อะไรแบบเนี้ยโอเคปีนึงผ่านมาเราอาจจะเติบโตประมาณสัก 8-10% นะแต่วันนี้ถ้าเรามีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเรามีความสามารถในการเลือกหุ้นในการวิเคราะห์หุ้นรายตัวได้นะครับแล้วเราไม่ต้องสนใจเลยว่ามันจะเป็นหุ้นใหญ่หุ้นกลางหุ้นเล็กเรากระจายไปสิถ้าเราวิเคราะห์ออกมาทั้งหมดแล้วสมมติเรากางออกมาเลย750ตัวครับแล้วเราวิเคราะห์มาหมดแล้วว่าเฮ้ยใน750ตัวเนี่ยมีหุ้นอยู่แค่50ตัวเท่านั้นนะที่น่าลงทุนแล้วเราก็เข้าไปลงทุนในหุ้นกลุ่มนี้โดยที่ไม่ต้องสนใจเลยครับว่ามันจะเป็นหุ้นใหญ่หุ้นกลางหุ้นเล็กแต่ขอว่าไอ้หุ้นชุดนี้ขอเป็นหุ้นที่ดีการเงินแกร่งนะครับมีปันผลและราคาที่เข้าซื้อเนี่ยต่ำกว่ามูลค่าที่มันควรจะเป็น แค่นั้นนะครับแล้วเราถือรอสุดท้าย performance ของพอร์ตเราจะออกมาดีแบบนี้ นะครับนี่คือสิ่งที่ผมย้ำเตือนทุกๆคนเสมอนะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่อยู่ในคอร์ส ICP Plus เองก็ตามเนี่ยผมก็บอกเป็นเสมอว่าเชื่อผมเถอะเพราะว่าอะไรเพราะถ้าเราอ่ะสามารถประเมินมูลค่าของบริษัทเหล่านั้นได้ว่ามันมีค่าเท่าไหร่อ่ะนึกออกไหมครับแล้วเราก็ไปดูราคาในตลาดครับว่าไอ้บริษัทเหล่านี้เขาขายกันที่ราคาเท่าไหร่ต่อหุ้น ถ้าราคาที่เขาขาย10บาทแต่มูลค่าบริษัทอยู่ที่40บาทอย่างเงี้ยเราก็ซื้อสิยังไงเราก็เติบโตในอนาคตนึกออกไหมแต่หลายคนวันนี้ครับกลับรู้แค่ว่าราคาของบริษัทเหล่านี้ต่อหุ้นเนี่ยราคากี่บาทแต่ไม่เคยไปดูเลยว่ามูลค่าที่แท้จริงของบริษัทเนี่ยมันคือกี่บาทต่อหุ้น นั่นแหละครับถึงทำให้การลงทุนของเราไม่ success หรือไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรนะครับแต่ผมอยากจะบอกเลยนะด้วยหลักการลงทุนที่ผมใช้หลักการลงทุนแบบนี้ครับคือหลักการลงทุนแบบ VI หลักการลงทุนแบบเป็นเหตุเป็นผลไม่ใช่การลงทุนด้วยอารมณ์ใดๆทั้งสิ้นเลยนะเราดูแค่หลักและเหตุผลครับว่าเฮ้ยมันสมเหตุสมผลไหมราคามันสมเหตุสมผลไหมบริษัทมันดีจริงไหมที่เราจะสามารถฝากเงินของเราไว้กับเขาได้ นึกออกไหมทีเนี้ยถ้าเราทำแบบนี้ได้รับประกันครับว่าพอร์ตการลงทุนของพวกเราเนี่ยจะเติบโตขึ้นได้มากกว่า 20-30% ต่อปีอย่างแน่นอน นะครับเพราะฉะนั้นครับสิ่งสำคัญมากกว่าการที่เรากระโดดเข้ามาลงทุนในตลาดหุ้นแล้วเนี่ยก็คือการ pick up หุ้นที่ถูกต้องการรู้จักการบริหารความเสี่ยงของพอร์ตรู้จักวิธีการลดความเสี่ยงยังไงให้การลงทุนของเราเสี่ยงต่ำมากที่สุดนะครับนั่นก็คือการกระจายลงทุนไปในหุ้นหลายๆตัวนะครับผมต้องบอกว่าพอร์ตนี้นะถ้าจำไม่ผิดนะครับมีการถือหุ้นมากกว่า70ตัว เห็นภาพปะผมก็จะสื่อพวกเราฟังว่าอะไรครับว่าวันนี้มันไม่สำคัญครับว่าคุณถือหุ้นน้อยตัวแล้วพอร์ตคุณถึงจะโตเยอะหรือคุณถือหุ้นมากตัวแล้วพอร์ตคุณไม่มีทางเติบโต เพราะนี่คือบทพิสูจน์ไงพอร์ตเนี้ยผมถือหุ้นมากกว่า 60-70 ตัวแต่ยังโตได้1ปี4เดือนเนี่ยประมาณ 50-60% นะ นี่คือ fact นะครับนี่คือผลลัพธ์จากการทำจริงไม่ใช่แค่ทฤษฎีที่แบบทำย้อนหลังนะนี่คือผลลัพธ์จริงๆ real time แบบปัจจุบันเลยนะครับเพราะฉะนั้นผมอยากจะบอกพวกเราว่าก่อนที่เราจะเข้ามาลงทุนหรือถ้าเราไม่มั่นใจในการลงทุนยังไงก็แล้วแต่เนี่ยให้เราศึกษาหาความรู้ให้ดีก่อนนะครับถ้าเราสามารถเข้าใจเรื่องของการประเมินมูลค่าการอ่านงบการเงินการวิเคราะห์หุ้นแต่ละตัวการประเมินการเติบโตของบริษัทเหล่านั้นได้นะครับการใช้กราฟเทคนิคในการช่วยหาจังหวะอ่านพฤติกรรมของรายใหญ่ว่าตรงไหนคือจุดที่เขาซื้อตรงไหนคือจุดที่เขาจะทำการขายกันมันจะทำให้เงินลงทุนของคุณนะครับเติบโตได้มากกว่า 20% ต่อปีแน่นอนนะครับก็อยากฝากไว้นะเป็นไอเดียเป็นแนวคิดแล้วกันนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับโปรแกรมนะครับคอร์สที่ชื่อว่า ICP Plus นะครับหรือว่า Investor Club Premium Plus ที่คอร์สนี้นะครับผมจะเป็นโค้ชทางด้านการลงทุนแบบส่วนตัวให้กับพวกเรานะครับตลอดระยะเวลาที่เราอยู่ด้วยกันเลยนะครับซึ่ง ICP Plus นะครับจะให้อะไรกับพวกเราบ้างนะครับต้องบอกแบบนี้ครับว่า1นะครับผมจะทำการคัดหุ้นหัวกะทินะครับให้พวกเราแบบอัตโนมัตินะครับโดยผ่าน process การคัดหุ้นทั้งหมดที่ผมมีในการดูทั้งพื้นฐานธุรกิจนะครับดูงบการเงินนะครับดูเรื่องของการเติบโตดูเรื่องของปันผลอัตราส่วนทางการเงินต่างๆรวมถึงกราฟทางด้านเทคนิคในการหาจังหวะเข้าซื้อที่ดีที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นคุณจะได้หุ้นในจังหวะที่ตีนเขามากๆนะครับจะไม่มีทางติดดอยจากหุ้นเหล่านี้อย่างแน่นอนนะครับ2นะครับคอร์สนี้นะครับจะเน้นการลงทุนแบบเสี่ยงต่ำมากๆนะครับโดยที่เราจะมีการกระจายการลงทุนนะครับการสร้างพอร์ตแบบสะเทินน้ำสะเทินบกนะครับเราจะไม่ กระจุกในการลงทุนอยู่เพียงแค่หุ้นกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเท่านั้นนะครับแต่เราจะนำเงินลงทุนของเรานะครับกระจายลงไปในหลาย ๆ ส่วนในสัดส่วนที่พอดีพอดีกันนะครับและในจุดที่คุ้มค่าเท่านั้น เพราะฉะนั้นนะครับการดีไซน์การลงทุนแบบนี้พอร์ตการลงทุนของเราเนี่ยจะไม่มีทางเจ๊งอย่างแน่นอนนะครับความเสี่ยงผมบอกเลยว่าใกล้เคียงศูนย์มากๆนะครับข้อที่3นะครับผมจะเปิดเผยทุกกลยุทธ์ในการลงทุนที่ผมใช้จริงเลยนะครับเพราะฉะนั้นครับผมจะมีการอัปเดตนะครับคลิปที่เรียกว่า next plan นะครับในทุกๆต้นเดือนนะครับคุณจะได้เห็นสถานการณ์จริงเลยว่าเฮ้ยผมมองการลงทุนในช่วงเวลาถัดไปยังไง ผมวางแผนการลงทุนในขั้นตอนต่อไปอย่างไร ผมมองตลาดหุ้นแบบไหนนะครับในส่วนตรงนี้นะครับคุณจะได้เห็นแผนการลงทุนที่ผมออกแบบไว้แบบ real time เลยนะครับข้อที่4ครับผมจะมีคลิปนะครับสำหรับในการปรับพื้นฐานสำหรับคนที่แบบไม่เคยลงทุนมาก่อนนะครับหรือว่ายังไม่ค่อยเข้าใจการลงทุนอะไรมากมายนะหรือว่าอาจจะเป็นคนที่เคยลงทุนมาก่อนก็ตามนะครับแต่วันนี้ยังไม่ success เท่าที่ควรนะครับโดยที่คอร์สนี้เนี่ยผมจะมีคลิปวิดีโอนะครับในการปรับพื้นฐานการลงทุนให้กับพวกเราเยอะแยะมากมายนะครับและทุกคนสามารถกลับไปดูคลิปย้อนหลังที่ผมเคยทำไว้ในคอร์สนี้เกือบ2 ปีที่ผ่านมาแล้วนะครับก็มากกว่า 20 คลิปวิดีโอนะครับให้พวกเราเรียนรู้กันได้แบบเต็มๆนะครับต้องบอกว่าคลิปที่อยู่ในคอร์ส ICP Plus อันนี้นะครับจะเป็นเนื้อหาในเชิงลึกมากๆนะครับที่ไม่ซ้ำกับในคอร์สออนไลน์ต่างๆของผมนะครับหรือว่าเนื้อหาที่อยู่ใน YouTube แบบ Public นะครับที่พวกเราได้ชมกันนะครับไม่ซ้ำอย่างแน่นอนครับเป็นการเจาะ detail แบบ Exclusive มากๆนะครับเพราะฉะนั้นก็ตรงนี้มูลค่ามหาศาลนะครับข้อที่5นะครับคุณจะได้รับไฟล์ข้อมูลนะครับในการวิเคราะห์คุณภาพหุ้นนะครับซึ่งผมได้แบ่งคุณภาพของหุ้นนะครับออกเป็นเกรดนะครับทั้งหมด4เกรดก็คือ A B C แล้วก็ F นะครับต้องบอกว่าไฟล์ข้อมูลตรงนี้นะครับได้รับการวิเคราะห์โดยตัวผมเองล้วนๆนะครับทำการวิเคราะห์ตรงนี้ใช้เวลามามากกว่า 6 เดือนนะครับวิเคราะห์หุ้นทั้งตลาดนะครับ750 กว่าตัวนะครับนั่นหมายความว่าเมื่อไหร่ที่คุณเข้ามาในคอร์สนี้คุณจะได้ไฟล์นี้ไปแบบอัตโนมัติเลยทำให้คุณเห็นเลยว่าหุ้นตัวไหนเป็นหุ้นที่ดีนะครับแบบ10เต็ม10นะ9เต็ม10 8เต็ม10 A B C F นะตัวไหนเป็นหุ้นที่เน่าที่เราไม่ควรเข้าไปยุ่งนะครับเราจะได้เห็นทั้งตลาดเลยทุก sector ครบทั้งหมดนะครับก็เฉพาะไฟล์นี้ไฟล์เดียวผมคิดว่ามูลค่ามันก็มหาศาลมากๆแล้วนะครับและข้อสุดท้ายครับคุณยังได้รับการ Q&A สอบถามได้ตลอดเวลานะครับผ่านหลายช่องทางมากๆนะครับช่องทางแรกนะครับเราจะคุยผ่านกันทางกลุ่ม LINE Group นะครับซึ่งตรงนี้มีคำถามอะไรสามารถเข้ามาถามได้ครับจะมีพี่น้องเพื่อนๆสมาชิกในกลุ่มเนี่ยคอยช่วยเหลือกันนะครับ2คุณจะมี LINE ส่วนตัวของผมนะครับเอาไว้ปรึกษาถามข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับด้านการเงินการลงทุนทั้งหมดได้เลยนะครับคุณสามารถปรึกษาผมได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรไลน์มาคุยกันก็ได้นะครับหรือจะโทรศัพท์มาคุยกันก็ได้เพราะฉะนั้นสิทธิ์ข้อนี้เฉพาะคนที่อยู่ในคอร์ส ICP Plus เท่านั้นนะครับที่จะได้รับการปรึกษาแบบส่วนตัวแบบนี้นะครับและช่องทางสุดท้ายครับเรายังมีการคุยกันนะครับผ่านทาง Zoom Meeting นะครับที่ผมจะจัดขึ้นนะครับเดือนละ1ครั้งนะครับก็จะเป็นการแจ้งเตือนให้ล่วงหน้านะครับว่าจะเป็นการจัดวันไหนแต่ส่วนใหญ่นะครับการจัด Zoom Meeting เนี่ยจะอยู่วันเสาร์นะครับช่วงกลางเดือนของทุกเดือนนะครับเพราะฉะนั้นใครก็ตามครับที่อยู่ในคอร์สนี้นะครับจะได้รับการพูดคุยสอบถามกันอย่างเต็มที่อย่างแน่นอนนะครับ และยังมีแถมให้อีกหนึ่งข้อนะครับสำหรับคนที่สมัครเข้ามาในคอร์ส ICP Plus เนี่ยจะได้รับสิทธิ์นะครับในการนัด private meeting กับผมแบบส่วนตัวนะครับเป็นแบบ one on one เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการมาเจอกันที่ออฟฟิศผมนะครับหรือว่าจะคุยกันผ่านทาง Zoom Meeting แบบ one on one ก็ได้นะครับผมให้เวลาได้เต็มที่ไม่จำกัดเวลาเลยนะครับในการพูดคุยสอบถามหรือว่าปรับความเข้าใจปรับจูนการลงทุนให้ตรงกันนะครับตรงนี้ก็ให้เวลาเต็มที่ได้อย่างแน่นอนนะครับโดยที่วิธีการสื่อสารข้อมูลการเรียนทั้งหมดของคอร์สนี้นะครับจะผ่านกันทั้งหมด 3 ช่องทางนะครับก็อย่างที่บอกไปแล้วนะครับ 1 เราจะมี LINE Group นะครับเอาไว้คุยกันนะครับ 2 เราจะมี LINE ส่วนตัวนะครับที่ได้คุยกับผมโดยตรงเลยนะครับและ3นะครับคุณจะได้รับเข้ากลุ่มนะครับ Facebook Group นะครับซึ่งตรงนี้จะเป็นที่รวบรวมของวิดีโอทั้งหมดนะครับที่คุณสามารถเข้ามาเรียนรู้ได้เลยนะครับย้อนหลังได้ตลอดคอร์สนี้ที่เคยมีมาเลยนะครับประมาณเกือบ2 ปีนะครับเพราะฉะนั้นคุณจะได้รับข้อมูลแบบเต็มที่จริงๆในคอร์สนี้นะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับคอร์สนี้เนี่ยมีจัดโปรพิเศษนะครับช่วงโควิดนะปี 2021 นะครับอยู่ 2 แพ็กเกจด้วยกันนะครับก็คือแบบ 1 ปี 55,000 บาทนะครับแล้วก็แบบเหมาจ่ายเลยนะครับระยะยาว 3 ปีนะครับ 150,000 บาทนะครับโดยที่แพ็กเกจเหมาจ่ายแบบ 3 ปี 150,000 บาทนี้นะครับจะอยู่ถึงเพียงแค่สิ้นปี 2021 เท่านั้นปีหน้าจะไม่มีโปรแบบ 3 ปีแล้วนะครับจะเป็นปีนี้ปีสุดท้ายที่จะมีโปรแบบ 3 ปีนะครับแล้วก็คอร์สนี้นะครับรับจำนวนจำกัดนะครับแค่ 300 ท่านเท่านั้นเมื่อไหร่ที่เต็ม 300 ท่านนะครับผมจะปิดรับสมัครทันทีนะครับก่อนหน้านี้รับแค่200นะแต่ว่ามันมีคน request เข้ามาเยอะมากนะครับในการที่จะเข้ามาในคอร์สนี้ครับซึ่งปัจจุบันนี้ก็อยู่ประมาณ200กว่าคนแล้วนะครับก็รับได้อีกไม่กี่สิบท่านเท่านั้นนะครับในการที่จะเข้าคอร์สนี้เมื่อไหร่เต็ม300ผมต้องปิดรับจริงๆนะครับแล้วก็ไม่รับเพิ่มแล้วนะเพราะว่าณปัจจุบันนะพอผมมีเวลามากขึ้นเนี่ยก็สามารถขยายโควต้าได้มากขึ้นแต่ว่ามากกว่า300คนเนี่ยรับไม่ไหวแล้วนะครับเพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยนะครับว่าท่านใดที่อยู่ในคอร์สนี้นะครับจะได้รับการดูแลแบบ VIP จากผมโดยตรงจริงๆนะครับไม่มีแอดมินอะไรมาดูแลแทนนะครับโดยที่ทุกคนจะได้ contact โดยตรงกับผมนะครับในการตอบคำถามทุกอย่างนะไม่ว่าจะในกลุ่มไลน์ใน Facebook หรือว่าในไลน์ส่วนตัวจะเป็นตัวผมเองเท่านั้นนะครับในการพูดคุยกับพวกเราและสำหรับใครที่สนใจนะครับผมแนะนำว่าคอร์สนี้พวกเราควรจะมีเงินลงทุนนะครับขั้นต่ำหรือว่ามีพอร์ตการลงทุนรวมทั้งหมดนะไม่ว่าจะเป็นหุ้นในพอร์ตหรือว่าเงินสดเนี่ยรวมๆกันแล้วเนี่ยมีมูลค่าเกินกว่า3ล้านบาทขึ้นไปถึงจะเหมาะกับการเข้าในคอร์สนี้นะครับและที่สำคัญคือคุณจะต้องมีเป้าหมายในการลงทุนระยะยาวเท่านั้นนะครับเงินที่คุณจะเอามาลงทุนในตลาดหุ้นนะครับหรือเงินก้อนนี้นะครับผมแนะนำว่าควรจะเป็นเงินที่เราไม่จำเป็นจะต้องหมุนมาใช้อีกเลยอย่างน้อย5ปีข้างหน้านะครับถึงจะเหมาะกับการเข้าคอร์สนี้นะครับเราก็ต้องบอกว่าคอร์สนี้ไม่มีการสอนเก็งกำไรหรือว่าการเล่นรอบการแบบ swing trade หรืออะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับจะเน้นการสร้างพอร์ตหุ้นปันผลในระยะยาวเท่านั้นนะครับโดยที่ไม่ว่านะครับพวกเราจะเป็นมือใหม่หรือมือเก่าที่เคยลงทุนมาก่อนหรือไม่เคยลงทุนมาก่อนนะครับคอร์สนี้สามารถเข้าได้ทุกคนนะครับโดยที่ขอแค่อย่างเดียวครับว่าคุณควรจะต้องมีเงินลงทุนอย่างน้อย3ล้านบาทขึ้นไปและมีเป้าหมายในการลงทุนระยะยาวเท่านั้นนะครับก็สำหรับใครที่สนใจนะครับสามารถติดต่อมาได้นะครับทาง Line ID นะครับ Shopkrabb นะครับชื่อเดี่ยวชื่อ Channel ของผมเลยนะครับหรือว่าถ้าใครอยากจะคุยกันเบื้องต้นกับผมก่อนนะครับว่าเฮ้ยเราจะเหมาะกับคอร์สนี้ไหมนะครับหรือว่าคอร์สนี้จะตอบโจทย์การลงทุนของเราจริงๆไหมเนี่ยผมอยากให้โทรมาคุยนะครับกันก่อนนะครับได้ที่เบอร์ 0812088887 นะครับมี 8 ทั้งหมด 4 ตัวนะครับก็โทรมาคุยกันได้นะครับแล้วผมจะช่วยประเมินให้นะครับว่าพวกเราเนี่ยเหมาะกับคอร์สนี้มากน้อยขนาดไหนนะครับก็อยากจะฝากไว้นะครับสำหรับคอร์ส ICP Plus นะครับผมให้ความมั่นใจได้เลยครับว่าคอร์สนี้จะช่วยปลดล็อกและยกระดับการลงทุนของคุณให้ดีขึ้นอย่างแน่นอนเพราะผมตั้งใจทำขึ้นมาเพื่อช่วยให้พวกเราสามารถประสบความสำเร็จกับการลงทุนได้จริงๆนะครับแล้วก็ฝากติดตามช่องของผมด้วยนะครับทั้งทาง Facebook Page นะครับแล้วก็ YouTube Channel นะครับชื่อว่า Shopkrabb นะครับไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันได้นะครับรับรองนะครับว่าคุณจะได้พบข้อมูลความรู้ดีๆนะครับเกี่ยวกับด้านการลงทุนในตลาดหุ้นอย่างแน่นอนครับสวัสดีครับ